สวัสดีครับ วันนี้พามาดู ตอบอนไซ มะขามนะครับ นี้ได้มาใหม่3ตอนะครับ นะครับ นี้พอ เจอลีลาที่ อยากเล่น ก็ซื้อเอานะครับ เพราะว่าถือว่าเป็นการ ซื้อเวลานะครับ ถ้าเราทำก็ใช้เวลา แบบนี้น่าจะสัก3 ปีนะครับ กว่าจะได้แบบเนี้ยประมาณถ้าผมเลี้ยงนะ แบบนี้เกิดจากการที่เรา เพาะเมล็ดเสร็จแล้วก็ ดัดบิดนะครับ แบบนี้ผมก็เคยทำอยู่ แล้วก็ แกะตรงกลางให้เป็นซากนะครับ แล้วก็บิดพอหลังจากนั้นเนื้อมันจะ เดินมา หุ้มตรง รอบๆแผลเนี่ยนะครับ มันก็จะเกิดเป็น ลวดลายแบบนี้นะครับ แบบนี้ครับ ทำพอเวลาที่มันเป็นแผลอยู่นะครับ แล้วก็ เนื้อมันเดินนะครับ แบบว่าไม้โตมันก็จะ ดูเป็น มีรายละเอียดมีความเก่าแก่ขึ้นนะครับ อย่างแบบนี้ครับ พอกรีด ไว้เนี่ย พอเนื้อเดิน รอบๆมันก็จะ เป็นแบบนี้ครับ ลองทำเล่นดูได้นะครับ นี่เรากรีดตั้งแต่ตอน เท่านี้ได้เลยนะครับ จะใช้แบบ ผ่าเฉือนออกไปเลยให้เป็นแผล แบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วค่อยดัดทีเดียวมันก็จะ บิดไปตามเกลียวของต้นเลยนะครับ พวกนี้ยังไม่มีเวลาดูแลเลยครับเนี่ย เดี๋ยวต้องมา ทำชุดนี้สักหน่อยครับ ครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบ ทำเองตั้งแต่เริ่มนะครับ ลองดูครับ ลอง หลายๆแบบนะครับ ลองดูว่า ชอบแบบไหนก็ ทำทิ้งไว้เยอะๆนะครับ รอให้มันโต ก็เอามาเล่นได้ ครับ ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ